นี่ ซันคอนัว เข้าคู่กันดี เข้ารังแล้วนะครับ คาดว่าจะไข่เร็วๆนี้นะครับ นี่ตัวผู้อยู่ข้างนอกนี่ตัวผู้อะไรเนี่ยโน่นตัวโน้นตัวเมียนะครับ เรามาแอบดูกันหรือว่าเขาไข่แล้วก็ไม่แน่ใจไข่แล้วหรือเปล่า มาดูกัน เริ่มดุนะครับเริ่มดุ ยังนะครับยังไม่ไข่ อันนี้คือให้ลูกแล้วนะครับให้ลูกแล้วแต่ ทิ้งช่วงมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับไม่ไข่ ก่อนหน้านี้ พอ เขาไข่มาเนี่ยผมเอาไข่ไปฟักเองนะครับเอาไข่ไปฟักเองก็ประมาณ20 วันหลังจากเอาไข่ออกเขาก็ไข่ใหม่ นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้มา สองคอกนะครับสองคอก เป็นแบบนี้มาสองคอกแล้ว โดยเขาไข่ผมก็ไม่ให้เขาเลี้ยงลูก ผมก็เอาไปฟักเองแล้วก็เลี้ยงลูกเองนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ยังไม่ไข่นะครับก็ทิ้งช่วงประมาณ 3-4 เดือนละก็น่าจะเป็นช่วงที่เขาผลัดขนนะครับ นี่นะครับความน่ารักของนกแก้วซันคอนัวแต่เสียงดังนะครับเสียงดัง อย่างที่ผมทำคลิปอื่นๆไปนะครับนี่ไง ยิ่งพูดมันก็เหมือนยิ่งยุนะครับนกไอพันธุ์นี้ เราบอกให้เงียบมันก็ดังนะครับเนี่ย นะ นี่นะครับ ตัวเมียอายุประมาณ3 ปีนะครับตัวผู้ก็เกือบ4 ปีนะครับอันนี้ สองตัวนี้ ผมเคยสลับคู่นะครับเคยสลับคู่ เขาเข้ากันได้นะครับแต่เขาก็ไม่ไข่นะครับก็เลยย้ายกลับมาให้จับเป็นคู่เดิมเขาก็เริ่มนอนรังอีกเหมือนเดิมนะครับ กาจะลองว่าลองสลับคู่ให้ตัวเมียเนี่ยไปก็คู่กับตัวนี้นะครับกับตัวนี้ตัวนี้คือตัวผู้นะครับ อยู่ตัวเดียวนะครับ อยู่ตัวเดียว แต่เขาไม่ไข่นะครับอยู่กันประมาณ 3-4 เดือนนะครับเขาก็ไม่ไข่ ไม่ใช่สิประมาณ2 เดือน3 เดือนนะครับเขาก็ ไม่ได้เข้ารังนะครับผมก็เลยย้ายกลับมาให้ เขาอยู่คู่เดิมนะครับเขาก็เริ่มที่จะ เข้าทำรังหวงรังนะครับ อาการแบบนี้ หวงรังนะครับ นี่แต่เราก็ดูได้ว่าเขาท้องหรือเปล่าอะไรนะครับ เราก็สามารถดูได้ตรงท้องก็จะป่องๆนะครับเวลาเขาจะไข่เนี่ย แบบนูนขึ้นมาเห็นได้ชัดนะครับ เวลาเขาก่อก้างกรงอะไรแบบนี้เราก็สังเกตเอานะครับอันนี้ก็เริ่มท้องแล้วนะครับผมว่าเริ่มท้องแล้วนะครับเพราะอาการผมดูจากอาการแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็สมบูรณ์นะครับ ขนเป็นเงาแล้วนะครับก็คือหลังจากที่เขาถ่ายขนมานะครับ เขาก็เลยหยุดไข่ไป แล้วก็เนี่ยเริ่มเต็มขนก็เริ่มสมบูรณ์ดีนะครับสวย ก็น่าจะไข่เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดต ให้ชมกันเช่นเดิมนะครับ นี่ตัวนี้เขาชื่อไอ้ตรงไปเอง ชอบคอยอยู่ข้างบนนะครับ ชอบห้อย หัวจากข้างบนลงข้างล่างนะครับก็เลยตั้งชื่อไอ้ตรงเตงตัวอื่นก็ห้อยเหมือนกันนะครับแต่คือไม่บ่อยตัวนี้เผลอไม่ได้นะครับเผลอไปก็น่ะอยู่หลังกรงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แยกกันอยู่ตัวเดียว ก็เลยย้ายกลับมานะครับย้ายกลับมา เห็นตัวเมียกับอีกคู่หนึ่งเขาไม่นำกันเข้ารังนะครับก็เลยคาดว่ามันไม่น่าจะไข่ ก็เลยแยกย้ายกลับมาอีก เขาก็เข้าดูกันเช่นเดิมนะครับเราไม่ต้องเทียบใหม่นะครับเพราะว่าเขาเคยอยู่ด้วยกันนกนี้ก็จำกันได้ดี แต่ถ้าเกิดเราไม่รีบเราก็ให้เขาอยู่คู่ใหม่จน เขาไข่เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดเราชัวร์ในเพศนะครับอย่างของผมเนี่ยผมตรวจเพศทุกตัวนะครับสำหรับ นกแก้วซันคอนัวร์นะครับ คือค่อนข้างที่จะ 100% ก็มีพลาดนะครับแลบมีพลาดบ้างแต่ก็คือน้อยนะครับน้อย ท้องแล้วจริงๆนะครับท้องแล้วจริงๆ ผมเป็นแวบๆท้องแล้วนะ ท้องแล้วไม่กลัวแล้วเนี่ยเริ่มหวงหางแล้ว นะครับแต่ถ้าไข่ตอนไหนน่ะเดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับท่านสมาชิกที่ มีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดิมนะครับสำหรับช่องนอกกรงผมจะทำคลิปมาตอบให้กับสมาชิกทุกๆท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ